เอ้าคนหายไปไหนหมด เข้าไปหาใครไม่มี ฮะ ถ้าเดือนละสองครั้งยังช่วยเหลือกันไม่ได้ต่อไป ก็หาน้ำแดงกินเอง โอ้เดี๋ยวนี้มีอย่างนี้ด้วยเหรอโอ้ แล้วไม่ตอบคอมมงคอมเมนต์ด้วยนะ มาสร้าง มาสร้างว่าเขียนยังไงว่ามาสร้างว่า มาสร้าง ว่าแท้ มามาสร้างว่าแท้ ตลกโพดโพ แตงโมตลกโพดโพยายคำชอบหลายคน ใช่ยายคำก็ชอบฝรั่งคนหนึ่งด้วย ยายคำหาว่ามันเจ้าชู้เด้อเจ้าชู้กับยายแก้วอีก ยายแก้วยังไม่เจ้าชู้เท่ายายแก้วยังไม่เจ้าชู้ ยายคำก็ชอบฝรั่งคนหนึ่งอยู่สิงคโปร์อ่ะชื่ออะไรไม่รู้วันนั้นเขามาเขาก็บอกว่ายายแก้วคุยให้หน่อย ยายแก้วก็คุยไม่เป็นหรอกเนาะก็รู้พอนิดๆหน่อยๆไม่ได้รู้เยอะอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ชอบ คนอยากมีเมียชอบ ฝรั่งคนนั้นน่ะชื่ออะไรอยู่สิงคโปร์อ่ะมีอยู่คนหนึ่งแหละที่ชอบมันนั่งที่ชอบมาเฝ้ายายคำแล้วก็มี สาครหรือเปล่า สาครนั่นแหละน่าจะเป็นสาคร แล้วก็ไม่รู้ใครอีก ไปไปไม่กี่วันรู้หมดเลยเนาะบอย รู้สึกจะ ใส่ใจเหลือเกินนะ หาไม่เจอไม่รู้เขาชื่ออะไร ต้องพิมพ์ใช่ไหมสะเดา ชื่อช่องก็ชื่ออะไรสะเดาอะไรสะเดา Channel เหรอ ไปถามยายคำดิชื่ออะไร อ๋อชื่อสะเดา Channel ไม่ได้ไลฟ์ ไม่เห็นไลฟ์ ไม่ได้ไลฟ์